สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 4 มี 2 คู่ สเปอร์ก็เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 0-1 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากกาเบรียลมากันเยส ส่วนวูฟก็แพ้คาบ้านให้กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากมาริโอเลเมน่าส่วนทีมเยือนก็มาแซงได้จากฟาเบียนแชร์และก็ฮาวิบานครับคว้า 3 แต้มไปได้ในที่สุด สรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 4 เกมเนี่ยจ่าฝูงก็เป็นแมนซิตี้เก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลมีทีมละ 10 อันดับ 4 แล้วก็ 5 เป็นลิเวอร์พูลกับวิลล่ามีทีมละ 9 อันดับ 6 ถึง 7 ครับไบรตันกับฟอเรสต์มีทีมละ 8 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 18 วูฟมีคะแนนเดียว แล้วก็อันดับ 19 กับ 20 ซาแธมป์ตันกับเอเวอร์ตันยังไม่มีคะแนนเลย มาดูสถิติกันหน่อยดีกว่าหลังจากผ่านไป 4 เกม ตอนนี้ดาวซัลโวก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เก็บไปแล้ว 9 ประตู โคพาเมอร์กับบูกาโยซาก้าแอสซิสต์มากที่สุดที่คนละ 4 ลูก และอลิสันเบเกอร์กับเดวิดลายาก็เก็บ clean sheet กันไปคนละ 3 นัด โปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ 5 แล้วนะฮะ วันเสาร์ที่ 21 กันยายนก็จะมีเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเชลซี วิลล่าพบกับวูฟ ฟูลแลมเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล เลสเตอร์เจอเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลพบกับบอร์นมัธ ซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจออิปสวิช สเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็คริสตัลพาเลซเจอกับแมนยู ส่วนอาทิตย์ที่ 22 กันยา ก็จะมีไบรตันเจอกับฟอเรสต์ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์แมนซิตี้เจออาร์เซนอล ต่อด้วยผลเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดที่ 5 มีคู่หนึ่ง พอร์ตสมัธก็เปิดบ้านแพ้ให้เวสต์บรอมไป 0-3 แต่ละคะแนนหลังจากผ่านไป 5 เกมเนี่ยจ่าฝูงเป็นเวสต์บรอมเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 ซันเดอร์แลนด์มี 12 อันดับ 3 แบล็กเบิร์นโรเวอร์มี 11 อันดับ 4 และก็ 5 เป็นเบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดมีทีมละ 10 อันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 8 ครับเชฟยูออกฟอร์ดดาร์บี้เคาน์ตี้มีทีมละ 9 คะแนน ในขณะที่ท้ายตารางเนี่ยอันดับ 22 และก็ 23 เป็นเฮากับพอร์ตสมัธมีทีมละ 3 บ๊วยก็เป็นคาร์ดิฟซิตี้ที่มี 1 คะแนนเท่านั้นเอง ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 6 นะ คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้สโต๊กเปิดบ้านเจอกับเฮาแล้วก็เสาร์หน้านอริชซิตี้เปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดควีนส์ปาร์คพบมิลวอลซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรบริสตอลซิตี้พบออกฟอร์ดยูไนเต็ดเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอพอร์ตสมัธคาร์ดิฟซิตี้เจอกับลีดยูไนเต็ดโคเวนทรีพบกับทางสวอนซีลูตันเจอกับเชฟเวนเชฟยูเจอดาร์บี้เวสต์บรอมเปิดบ้านเจอพลีมัธแล้วก็วันอาทิตย์หน้า เพรสตันก็จะเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นเป็นคู่สุดท้าย